เล็กนะครับเนาะยางเล็กที่เพิ่งปลูกไปครับผม ดูบรรยากาศในสวนแต่เราจะไม่เอาออกครับผมเอาไว้คุ้มนาดินในฤดูแล้งครับอีกไม่กี่เดือนก็จะแล้งแล้วนะครับต้องก็เลย เอาไว้คุ้มครับผม <coughs> นี่ครับผม ครับในฤดูแล้งครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ตัดได้อยู่แล้วครับผมเพราะมันไม่มีต้นยางนะครับเนาะหากมีต้นยางมันก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับผมจะเป็นบรรยากาศในสวนให้ดูเป็นกำลังแรงใจให้ครับผม <coughs> หลังจากนั้นก็จะจบฤดูกาลครับผม หลังจากดูแลตรงนี้ครับในฤดูแล้งครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ตัดได้อยู่แล้วครับผมเพราะมันไม่มีต้นยางนะครับเนาะหากมีต้นยางมันก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับผมจะเป็นตรงนี้นะครับเนาะเราจะตัดออกสองข้างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะตกแต่งบริเวณโคนต้น เล็กๆน้อยๆนะครับเราก็จะได้ จะได้ยางเล็กครับเนาะอันนี้ก็ปลูกได้ประมาณขอบคุณครับ ครับบรรยากาศก็เลยครับเด้อเก็บก็คือหนึ่งยอดครับผม ได้มาหนึ่งยอด ครับผม ตัวนี้ก็ <coughs> หลังจากเอาหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะในฤดูแล้งครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ตัดได้อยู่แล้วครับผมเพราะมันไม่มีต้นยางนะครับหากมีต้นยางมันก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับผมจะเป็นนะครับเนาะส่วน ส่วนบริเวณ ร่องกลางก็จะเอาคงไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้เบิ้งครับผมหลังจากเอาเอาหญ้าออกบริเวณ อ่า รอบรอบต้นยางเล็กครับผมก็เป็นลักษณะนี้แหละครับผมส่วนร่องกลางก็คือหนึ่งยอดครับผม ได้มาหนึ่งยอด ครับผม ตัวนี้ก็ <coughs> หลังจากเอาหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะแนวของต้นยางลักษณะนี้ครับผมก็เลยอ่านี่ครับผมตัดออกนะครับบรรยากาศในสวน ให้ดูเป็นกำลังแรงใจให้ครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม นี่ครับผม รอบนี้แหละครับผมเราจะให้ ปุ๋ยนะครับเนาะจะให้ปุ๋ยอีกรอบนึงครับแต่ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มจะ อยากได้อาหารละเบิ่งทรงนะครับเนาะใบก็เริ่มจะสีเหลืองๆแล้วครับผมนี่นะครับหลังจากเอาเอาหญ้าออกบริเวณอ่า รอบรอบต้นยางเล็กครับผมก็เป็นลักษณะนี้แหละครับผมส่วนร่องกลางกลางครับผมตรงนี้นะครับน้องกะ ก็ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับดูแลไปเดี๋ยวก็จะดีเองนะครับเนาะนี่จะเป็นอ่าสวนเก่าครับผมสวนเก่าที่ตัดให้ปุ๋ยครับผม จะ <coughs> จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยครับผม เราออกแบบนี้ก็คือหนึ่งยอดครับผม ได้มาหนึ่งยอด ครับผม ตัวนี้ก็ <coughs> หลังจากเอาหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน ได้มาหนึ่งฉัดครับผมหนึ่งฉัดให้ปุ๋ยครับผม จะ <coughs> จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยครับผม เราออกแบบนี้ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน ได้มาหนึ่งฉักครับผมหนึ่งฉักให้ปุ๋ยครับผม จะ <coughs> จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยครับผม เราออกแบบนี้ ไปครับผมที่ตัดไปแล้วก็มาปลูกใหม่นะครับแล้วเขามาปลูกใหม่เขาก็จะได้ ต้นยางประมาณนี้ครับผมก็ดูแลออกแค่นี้ครับผมดูแลแค่นี้ ไม่ได้ดูส่วนนะครับเนาะส่วน ส่วนตรงร่องกลางนะครับเนาะ เขาจะบอเอาออกครับผมเขาจะเอาไว้นี่ครับผมเพื่อคุมหน้าดินนะกลางครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับดูแลไปเดี๋ยวก็จะดีเองนะครับเนาะนี่ก็เป็นอ่าสวนเก่าครับผมสวนเก่าที่ตัดไปนะครับเนาะมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศในสวนครับมาฝากนะครับเนาะกับ เอาสวนยางเล็กนะครับเนาะยางเล็กที่เพิ่งปลูกไปครับผม ดูบรรยากาศในสวนกันไปนะครับเนาะมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศในสวนครับมาฝากนะครับเนาะกับ เอาสวนยางเล็กนะครับเนาะยางเล็กที่เพิ่งปลูกไปครับผม ดูบรรยากาศในสวนกันให้ปุ๋ยครับผม จะ <coughs> จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยครับผม เราออกแบบนี้นะครับเนาะส่วน ส่วนบริเวณ ร่องกลางก็จะเอาคงไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้เบิ้งครับผมกลางครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับดูแลไปเดี๋ยวก็จะดีเองนะครับเนาะนี่ก็เป็นอ่าสวนเก่าครับผมสวนเก่าที่ตัดตรงนี้นะครับเนาะเราจะตัดออกสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะตกแต่งบริเวณโคนต้น เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะก็จะได้ จะได้ยางเล็กครับเนาะอันนี้ก็ปลูกได้ประมาณให้ปุ๋ยครับผม จะ <coughs> จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยครับผม เราออกแบบนี้ ไปครับผมที่ตัดไปแล้วก็มาปลูกใหม่นะครับแล้วเขามาปลูกใหม่เขาก็จะได้ ต้นยางประมาณนี้ครับผม ก็ดูแลออกแค่นี้ครับผมดูแลแค่นี้ ไม่ได้ดูต่อ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มจะ อยากได้อาหารละเบิ่งทรงแล้วครับเนาะใบก็เริ่มจะสีเหลืองๆแล้วครับผมนี่นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผม นี่ครับผม รอบนี้แหละครับผมเราจะให้ ปุ๋ยนะครับเนาะจะให้ปุ๋ยอีกรอบนึงครับก็คือหนึ่งยอดครับผม ได้มาหนึ่งยอด ครับผม ตัวนี้ก็ <coughs> หลังจากเอาหญ้าออกเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จะให้ปุ๋ยครับผม จะ <coughs> จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนี่ยครับผม เราออกแบบนี้ ครับในฤดูแล้งครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ตัดได้อยู่แล้วครับผมเพราะมันไม่มีต้นยางนะครับเนาะหากมีต้นยางมันก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับผมจะเป็น หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน ได้มาหนึ่งฉักครับผมหนึ่งฉักอ่ะ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มจะ อยากได้อาหารละเบิ่งทรงนะครับเนาะใบก็เริ่มจะสีเหลืองๆแล้วครับผมนี่นะครับเยอะแยะอะไรมากมายครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมและเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมต่างครับผมตรงนี้นะครับน้องกะ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับดูแลไปเดี๋ยวก็จะดีเองนะครับเนาะนี่ก็เป็นอ่าสวนเก่าครับผมสวนเก่าที่ตัดตรงนี้นะครับเนาะเราจะตัดออกสองข้างเสร็จเรียบร้อยเราก็จะตกแต่งบริเวณโคนต้น เล็กๆน้อยๆนะครับเราก็จะได้ จะได้ยางเล็กครับเนาะอันนี้ก็ปลูกได้ประมาณหลังจากเราเอาหญ้าออกบริเวณอ่า รอบรอบต้นยางเล็กครับผมก็เป็นลักษณะนี้แหละครับผมส่วนร่องกลางหลังจากเราเอาหญ้าออกบริเวณอ่า รอบรอบต้นยางเล็กครับผมก็เป็นลักษณะนี้แหละครับผมส่วนร่องกลางไปครับผมที่ตัดไปแล้วก็มาปลูกใหม่นะครับแล้วเรามาปลูกใหม่เขาก็จะได้ ต้นยางประมาณนี้ครับผม ก็ดูแลออกแค่นี้ครับผมดูแลแค่นี้ ไม่ได้ดูไปนะครับเนาะมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศในสวนครับมาฝากนะครับเนาะกับ เอาสวนยางเล็กนะครับเนาะยางเล็กที่เพิ่งปลูกไปครับผม ดูบรรยากาศในสวนตั้ง หนึ่งเดือนนะครับเนาะหนึ่งเดือน ได้มาหนึ่งฉักครับผมหนึ่งฉักขอบคุณครับ ครับบรรยากาศก็เลยครับเด้อเก็บในฤดูแล้งครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ตัดได้อยู่แล้วครับผมเพราะมันไม่มีต้นยางนะครับเนาะมีต้นยางมันก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับผมจะเป็น เอาซ้ำนี่แหละครับผม หลังจากเขามาตัดหญ้าออกนะครับเนาะมันก็อาจจะเป็นจังซี่แหละครับผมเราจะตัดออกสองข้างครับผมระหว่าง หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน ได้มาหนึ่งฉักครับผมหนึ่งฉักอ่ะ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มจะ อยากได้อาหารละเบิ่งทรงนะครับเนาะใบก็เริ่มจะสีเหลืองๆแล้วครับผมนี่นะครับหลังจากเราเอาหญ้าออกบริเวณอ่า รอบรอบต้นยางเล็กครับผมก็เป็นลักษณะนี้แหละครับผมส่วนร่องกลางแถวของต้นยางลักษณะนี้ครับผมก็เลยอ่านี่ครับผมตัดออกนะครับแล้วก็ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มจะ อยากได้อาหารละเบิ่งทรงนะครับเนาะใบก็เริ่มจะสีเหลืองๆแล้วครับผมนี่นะครับกลางครับผมตรงนี้นะครับน้องกะ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับดูแลไปเดี๋ยวก็จะดีเองนะครับเนาะนี่ก็เป็นอ่าสวนเก่าครับผมสวนเก่าที่ตัดให้ปุ๋ยครับผม จะ <coughs> จะทันฝนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมนี่ครับผม เราออกแบบนี้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน ได้มาหนึ่งฉักครับผมหนึ่งฉักอ่ะ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มจะ อยากได้อาหารละเบิ่งทรงแล้วครับเนาะใบก็เริ่มจะสีเหลืองๆแล้วครับผมนี่นะครับในฤดูแล้งครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ตัดได้อยู่แล้วครับผมเพราะมันไม่มีต้นยางนะครับเนาะหากมีต้นยางมันก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับผม นี่ครับผมจะเป็นไปนะครับเนาะมื้อนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศในสวนครับมาฝากนะครับเนาะกับ เอาสวนยางเล็กนะครับเนาะยางเล็กที่เพิ่งปลูกไปครับผม ดูบรรยากาศในสวนตั้ง หนึ่งเดือนนะครับเนาะหนึ่งเดือน ได้มาหนึ่งฉักครับผมหนึ่งฉักเยอะแยะอะไรมากมายครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมและเป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมข้างนี้ กับข้างนี้นะครับเนาะก็จะเหลือต้นอ่าอย่างอยู่เครื่องกลางเป็นแบบนี้แหละครับผม ลักษณะนะครับเนาะจะเป็นแบบนี้ครับผมขอบคุณครับ ครับบรรยากาศก่อนเลยครับเด้อเก็บอ่ะ อ่าตอนนี้ก็ เริ่มจะ อยากได้อาหารละเบิ่งทรงแล้วครับเนาะใบก็เริ่มจะสีเหลืองๆแล้วครับผมนี่นะครับส่วนนะครับเนาะส่วน ส่วนตรงร่องกลางนะครับเนาะ เขาจะบอเอาออกครับผมเขาจะเอาไว้นี่ครับผมเพื่อคุมหน้าดินนะก็คือหนึ่งยอดครับผม ได้มาหนึ่งยอด